สวัสดีครับสวนแตงไทยมื้อนี้ครับผมได้โจกเอาในดินเลยครับ ฝนตกหนักมากครับคืนนี้ครับผม โอ้ยอดเยิดอะไรไปหมดแล้วครับ เป็นแนวนี้คือสิบรอดเนาะครับเนาะโอ้ ตกแข้งคักฝนก็ได้ ภัยธรรมชาติ ตกก็ดีบ่ตกก็ดี บ่ตกก็ตาย ดีเอิดพี่น้องเอ้ยแตงไทยลุงไก่วันนี้ ดูสภาพ น้ำเสาะไปเบิดละ แตงไทยทมสีงามครับผมเละเมดครับโอ้น้ำครับมาแรงมาก ยังมืดมาเต็กพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับผมมือนี้ เอาคือแตงขึ้นจากขี้ตมครับผมขอบคุณมากมายครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองคือเก่าครับผมขอบคุณครับ